สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่เห็นตามจริง
ลองนึกภาพตามนะคะ ยามเย็นริมฝั่งแม่น้ำที่ทุกอย่างเงียบสงัด แสงสุดท้ายของวันกำลังจะหมดไป มีเพียงชายคนหนึ่งที่นั่งนิ่งอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ความสงบนั้นเกือบจะสมบูรณ์แบบ แต่ลึกลงไปในความนิ่งนั้น กลับมีการตัดสินใจครั้งสำคัญที่สุดครั้งหนึ่งกำลังจะเกิดขึ้น
ครับ ก่อนความเงียบนั้นจะมาถึง พระองค์ได้ตั้งสัจจะวาจาที่ทรงพลังมาก ที่เรียกว่าจาตุรงคมหาปทานคำนี้ฟังดูยิ่งใหญ่แล้วก็เด็ดเดี่ยวมากเลยครับ
มันคือการปฏิญาณตนว่าอะไรล่ะครับ
เป็นการตั้งปณิธานที่เด็ดเดี่ยวที่สุดเลยค่ะ ประกอบด้วยองค์สี่คือ แม้เลือดและเนื้อในกายจะเหือดแห้งไป เหลือแค่หนัง เอ็น แล้วก็กระดูกก็ตาม
ครับ
หากยังไม่บรรลุพระสัมมาสัมโพธิญาณก็จะไม่มีวันลุกขึ้นจากบัลลังก์นี้เด็ดขาด
โอ้โห แค่ฟังก็รู้สึกได้ถึงความมุ่งมั่นที่ไม่ธรรมดาแล้วละครับ คือเอาชีวิตเป็นเดิมพันเลย
ถูกต้องค่ะ และในตำราก็กล่าวว่า แรงสั่นสะเทือนจากการตั้งจิตอธิษฐานครั้งนั้น มันแผ่ขยายไปทั่วทั้งหมื่นโลกธาตุเลยนะคะ
ไปไกลขนาดนั้นเลย จนมาถึงที่ประทับของท้าววสวัตตี หรือที่เราเรียกกันติดปากว่าพญามารนั่นเองครับ
พญามารนี่เอง ตัวละครสำคัญของเรื่องราวในวันนี้คือ ในความเข้าใจของคนทั่วไปพญามารก็คือราชาแห่งปีศาจแต่ในทางพุทธปรัชญาแล้ว ตัวตนของท่านซับซ้อนกว่านั้นใช่ไหมคะ
ซับซ้อนกว่ามากค่ะ ท่านไม่ใช่แค่ปีศาจร้ายนะคะ แต่เป็นถึงผู้ปกครองสวรรค์ชั้นสูงสุดแห่งกามภพ คือชั้นปรินิพรมิตวสวัตตี
อืม
เป็นภพภูมิที่เสวยสุขจากสิ่งที่คนอื่นเนรมิตให้ ดังนั้นอำนาจของท่านจึงครอบคลุมสรรพสัตว์ที่ยังเวียนว่ายอยู่ในกามตัณหาทั้งหมด
แปลว่า ถ้ามีใครสักคนกำลังจะหลุดพ้นจากวังวนนี้ไปได้ ก็เท่ากับว่ากำลังจะหลุดออกจากอำนาจของท่านด้วยใช่
ใช่เลยค่ะ นั่นคือแรงจูงใจสำคัญของพญามาร ท่านเล็งเห็นว่าถ้ามหาบุรุษผู้นี้ตรัสรู้ธรรมสำเร็จ โลกก็จะค้นพบทางออกจากอำนาจของท่าน การต่อสู้ครั้งสำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์จิตวิญญาณ จึงกำลังจะเริ่มต้นขึ้น
แล้วพญามารเริ่มต้นการขัดขวางอย่างไรครับ คือยกทัพมาเลยหรือเปล่า
น่าสนใจมากค่ะ ที่ท่านไม่ได้เริ่มด้วยความรุนแรง แต่เริ่มด้วยสิ่งที่เรียกว่าไม้อ่อนก่อน
ไม่อ่อน
ใช่ค่ะ โดยส่งธิดามาทั้ง3องค์มา
ธิดามารทั้งสามผมพอจะจำได้ว่าแต่ละองค์เป็นตัวแทนของกิเลสคนละรูปแบบใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ องค์แรกคือ นางตัณหา เป็นตัวแทนของความทะยานอยาก ความอยากได้ในสิ่งที่ยังไม่มี
ครับ
2 คือ นางราคะ ตัวแทนของความกำหนัดยินดี ความหลงไหลในสิ่งที่ได้มาแล้ว และ 3 คือ นางอรดี ตัวแทนของความไม่ยินดีในธรรม ความเบื่อหน่ายในความสงบค่ะ
กิเลสสามตัวหลักที่คอยป่วนใจเราอยู่ทุกวันเลยนะครับ แล้วพวกเธอเข้ามาทำอะไรครับ
พวกเธอก็เนรมิตกายเป็นหญิงงามในวัยต่างๆ ค่ะ ตั้งแต่วัยแรกรุ่น จนถึงวัยผู้ใหญ่ที่งามสะพรั่ง พยายามใช้มารยาททุกรูปแบบเพื่อยั่วยวนให้พระองค์ตบะแตก
แล้วผลเป็นยังไงครับ
สิ่งที่พวกเธอพบคือ ความนิ่งสงบค่ะ พระองค์ทรงลืมพระเนตรขึ้นมอง แต่ในสายพระเนตรนั้นไม่มีความยินดียินร้ายเลย มีเพียงอุเบกขา ไม่หวั่นไหวต่อภาพมายาเหล่านั้นแม้แต่น้อย
นี่คือชัยชนะด่านแรก คือการชนะสัญชาตญาณพื้นฐานที่สุดของมนุษย์ ที่มักจะโอนอ่อนไปตามรูปรสกลิ่นเสียง
เป็นชัยชนะเหนือความยึดติดในระดับกายเนื้อเลยค่ะ พอไม้อ่อนไม่ได้ผลพญามารก็เลยรู้ว่าต้องใช้ไม้แข็ง
มาถึงฉากที่หลายคนน่าจะจำกันได้ดี คือการยกทัพมารมาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ คราวนี้มาเต็มรูปแบบเลย กรีธาทัพมารจำนวนมหาศาล เสียงโห่ร้องนี่กึกก้องสะเทือนปฐพีเลยนะคะ
อืม
พร้อมด้วยช้างศึกคู่ใจตัวมหึมาที่ชื่อว่าคีรีเมฆ แล้วก็ไม่ได้มาแค่กองทัพ แต่เนรมิตภัยพิบัติมาถึง 9 อย่าง
9อย่างเลยเหรอครับ
มีอะไรบ้าง ทั้งพายุลมกรด ฝนหาใหญ่ที่ไม่ใช่น้ำ แต่เป็นก้อนถ่านเพลิงลุกโชน หาอาวุธนานาชนิดทรายร้อนโคลนตม ทุกอย่างพุ่งเป้ามาที่พระองค์เพียงผู้เดียว
ฟังดูเหมือนฉากในหนังฟอร์มยักษ์เลยนะครับ แล้วพระองค์รับมือกับสิ่งเหล่านี้อย่างไร ในเมื่อประทับอยู่เพียงลำพัง
พระองค์ไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะ แค่ยังคงประทับนิ่งอยู่ในสมาธิ แล้วก็แผ่กระแสแห่งเมตตาจิตออกไป
แค่นั้นเองเหรอครับ
ค่ะ แล้วปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้น ศัสตราวุธ แล้วก็ภัยพิบัติทั้งปวง พอเข้ามาใกล้พระวรกายในระยะที่เมตตาบารมีแผ่ไปถึง ก็กลับกลายสภาพเป็นพวงมาลัยดอกไม้ เป็นเครื่องสักการะบูชาไปทั้งหมดเลย
น่าทึ่งมากครับ นี่คือสัญลักษณ์ที่ชัดเจนมากว่า ความรุนแรงไม่อาจทำลายผู้ที่มีจิตเมตตาอย่างแท้จริงได้ พลังของความเกลียดชังพ่ายแพ้ต่อพลังของความรัก ความกรุณาโดยสิ้นเชิง
ถูกต้องค่ะ ความเมตตาเป็นกรอบป้องกันที่ดีที่สุด แต่ว่าการต่อสู้ยังไม่จบนะคะ
อ้าว ยังมีอีกเหรอครับ
ค่ะ เมื่อการโจมตีทางกายภาพล้มเหลว พญามารก็เปลี่ยนกลยุทธ์ มาการโจมตีทางความชอบธรรมแทน
การโจมตีทางความชอบธรรมหมายความว่าอย่างไรครับ
พญามารปรากฏกายขึ้นตรงหน้า แล้วก็ตวาดถามเสียงดังเลยค่ะว่า ดูก่อนสิทธัตถะ บัลลังก์นี้เป็นของเรา บังเกิดขึ้นด้วยบุญญาธิการของเรา ท่านเป็นใครมาจากไหน บังอาจมานั่ง จงลุกไปเสียบัดนี้
โอ้โห
แล้วก็ให้เหล่าเสนามารทั้งหมดโห่ร้องเป็นพยานว่าบัลลังก์นี้เป็นของพญามารจริงๆ
อ๋อ เข้าใจแล้ว นี่คือการโจมตีทางจิตวิทยาขั้นสูงสุดเลยนะครับ คือการสั่นคลอนความมั่นใจ สั่นคลอนสิทธิ์อันชอบธรรมในการตรัสรู้ของพระองค์ ในวินาทีนั้น พระองค์ทรงอยู่คนเดียวจริง ๆ ไม่มีใครจะมาเป็นพยานให้ได้เลย
ใช่ค่ะ ในวินาทีที่โดดเดี่ยวที่สุดนั่นเอง พระองค์จึงทรงกระทำสิ่งที่เรียบง่ายแต่ทรงพลังที่สุด
ครับ
คือการค่อยๆ ขยับพระหัตถ์ขวาที่วางซ้อนกันอยู่ในท่าสมาธิ ออกมาวางคว่ำลงที่พระชานุหรือหัวเข่า แล้วชี้ปลายนิ้วลงสู่พื้นธรณี พร้อมตรัสด้วยเสียงอันสงบนิ่งว่า แผ่นดินนี้เป็นพยานแห่งบารมีที่เราได้บำเพ็ญมาตลอด4อสงไขยแสนมหากัป
ทำไมต้องเป็นแผ่นดินล่ะครับ
เพราะแผ่นดินคือสิ่งที่รองรับทุกอย่างโดยไม่ตัดสินค่ะ ไม่ว่าคนจะทิ้งสิ่งสวยงามหรือสิ่งปฏิกูลลงไป แผ่นดินก็รองรับไว้เสมอ แล้วที่สำคัญนะคะ ทุกครั้งที่พระโพธิสัตว์ทรงบำเพ็ญบารมีอันยิ่งใหญ่ อย่างเช่นการให้ทานครั้งสำคัญ พระองค์จะทรงหลั่งน้ำลงบนพื้นดิน หรือที่เราเรียกว่าทักษิโณทก เพื่อให้แผ่นดินเป็นพยาน
และในตำนานก็เล่าว่า ทันทีที่ปลายนิ้วพระหัตถ์จรดลงไป ก็เกิดเหตุการณ์อัศจรรย์ขึ้น
ทันใดนั้นพระแม่ธรณีก็ปรากฏกายขึ้นในรูปลักษณ์ของสตรีผู้งดงาม แล้วบีบมวยผมของท่าน ซึ่งเปรียบเหมือนที่เก็บสะสมน้ำทักษิโณทกที่พระองค์ทรงเคยหลั่งไว้ทุกภพทุกชาติเลยนะคะ
ครับ
สายน้ำนั้นก็หลั่งไหลออกมา กลายเป็นมหาสมุทรขนาดใหญ่ พัดพากองทัพมารจนแตกพ่ายไปสิ้น ท้าวสวัตตีมารจึงยอมจำนนในที่สุด
เป็นบทสรุปที่ยิ่งใหญ่มากจริง ๆ ครับ แต่พอเราฟังเรื่องราวทั้งหมดนี้แล้ว มันทำให้ผมอดคิดไม่ได้ว่า หรือจริง ๆ แล้วมารที่เราพูดถึง ไม่ใช่แค่ตัวตนที่เป็นท้าววสวัตตีตนเดียว แต่มันมีความหมายที่ลึกซึ้งกว่านั้นซ่อนอยู่
เป็นข้อสังเกตที่เฉียบคมมากค่ะ นั่นคือหัวใจของเรื่องราวทั้งหมดเลย ในทางปรัชญาพุทธ มารไม่ได้มีแค่ตนเดียวนะคะ แต่มีถึง 5 ประเภท ที่เรียกรวมกันว่าเบญจพิธามาร ซึ่งเป็นสิ่งที่มนุษย์ทุกคนต้องเผชิญ
5 ประเภทเลยเหรอครับ มีอะไรบ้างครับ ช่วยขยายความให้หน่อยได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะ 1 คือกิเลสมาร อันนี้ตรงตัวสุดๆ คือศัตรูในใจเราเอง ทั้งความโลภโกรธหลง ที่เปรียบเหมือนธิดามารทั้งสาม
ครับ
2 คือขันธมาร คือภาระของการมีรูปขันธ์หรือร่างกายที่ต้องเจ็บป่วย แก่ชรา เสื่อมโทรม เป็นอุปสรรคต่อการทำความดี 3 คือ อภิสังขารมาร คือกรรมทั้งดีและชั่วที่เราทำไว้ มันคอยปรุงแต่งให้เราต้องเวียนว่ายตายเกิดต่อไปเรื่อยๆ ค่ะ
แล้วอีกสองอย่างที่เหลือล่ะครับ
4 คือ เทวปุตตมาร ซึ่งก็คือตัวท้าวสวัตตีนี้เอง เป็นตัวแทนของอุปสรรคจากภายนอก อาจจะเป็นผู้มีอำนาจที่คอยขัดขวาง หรือสิ่งยั่วยวนต่างๆ ที่ทำให้เราไขว้เขว
และสุดท้าย
และสุดท้ายที่สำคัญที่สุดคือ มัจจุมารหรือความตายที่คอยพรากโอกาสในการทำความดีไปจากเรา
โอ้โห พอแจกแจงแบบนี้แล้วเห็นภาพชัดเลยครับ ว่าชัยชนะของพระพุทธองค์ในคืนนั้น ไม่ใช่แค่การชนะกองทัพปีศาจแต่คือการชนะกิเลสในใจ ชนะข้อจำกัดของร่างกาย ชนะวงจรแห่งกรรม และที่สำคัญคือเอาชนะความตายด้วยการบรรลุอมตะธรรม
ถูกต้องที่สุดค่ะ คือสภาวะที่ไม่ต้องกลับมาเกิดและตายอีกต่อไป และถ้ามองในมุมจิตวิทยาสมัยใหม่นะคะ เรื่องราวนี้ก็ตีความได้น่าสนใจมาก
ยังไงครับ
พญามารอาจเปรียบได้กับเงา หรือ a shadow ตามทฤษฎีของคาร์ล ยุง คือด้านมืดในจิตไร้สำนึกของเรา ส่วนการที่พญามารอ้างสิทธิ์ในบัลลังก์ก็คือเสียงของอัตตา หรืออีโก้ที่ยึดมั่นในตัวตนอย่างรุนแรง การต่อสู้ครั้งนั้นจึงอาจเป็นสงครามภายใน ระหว่างการยึดติดในตัวตน กับสภาวะแห่งความว่างก็ได้ค่ะ
พอเราเข้าใจความหมายเชิงปรัชญาและจิตวิทยาที่ลึกซึ้งขนาดนี้แล้ว ก็น่าทึ่งมากนะครับว่า คนสมัยก่อนจะถ่ายทอดเรื่องราวที่ซับซ้อนขนาดนี้ ออกมาเป็นภาพหรือรูปปั้นที่เราเห็นกันได้อย่างไร นี่คงเป็นที่มาของพระพุทธรูปปางมารวิชัยที่เราคุ้นเคยกันดีใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ปางมารวิชัย หรือภูมิสัพพสมุตรา ในภาษาสันสกฤต กลายเป็นงานพุทธศิลป์ที่ได้รับความนิยมสูงสุดในหลายประเทศ โดยเฉพาะในไทย ซึ่งแต่ละส่วนขององค์พระพุทธรูปล้วนมีความหมายซ่อนอยู่
อย่างเช่นท่าทางของพระหัตถ์ใช่ไหมครับ ที่แตกต่างกันอย่างชัดเจน
ค่ะ พระหัตถ์ซ้ายที่วางหงายบนพระเพลาหรือตัก ในท่าสมาธิ สื่อถึงปัญญา ความสงบนิ่งภายใน ส่วนพระหัตถ์ขวาที่วางคว่ำลงบนพระชานุหรือเข่า แล้วชี้ลงดิน คือการกระทำการตัดสินใจ และการอ้างพยานถึงสัจธรรมที่ไม่เปลี่ยนแปลง
เป็นการเชื่อมโยงสภาวะภายในที่รู้แจ้งกับโลกภายนอกที่เป็นจริง
ประมาณนั้นเลยค่ะ
ผมสังเกตว่าท่านั่งก็มีรายละเอียดต่างกันด้วย บางองค์จะขัดสมาธิแบบเห็นฝ่าพระบาททั้งสองข้าง บางองค์ก็เห็นแค่ข้างเดียว แบบนี้มีความหมายต่างกันไหมครับ
มีความหมายต่างกัน และยังสะท้อนถึงอิทธิพลทางศิลปะในแต่ละยุคด้วยค่ะ ท่าที่ไขว้พระชง หรือแข้งซ้อนกันจนเห็นฝ่าพระบาททั้งสอง เรียกว่าขัดสมาธิเพชร
ขัดสมาธิเพชร
ใช่ค่ะ หรือวัชราสนะ สื่อถึงความมั่นคง แข็งแกร่งดุจเพชร ซึ่งจะนิยมมากในศิลปะยุคแรก ๆ อย่างเชียงแสน ส่วนผ้าที่เอาพระชงขวา ทับพระชงซ้ายแบบสบายๆ เรียกว่าขัดสมาธิราบ จะให้ความรู้สึกสงบงาม เปี่ยมด้วยเมตตา ซึ่งกลายเป็นเอกลักษณ์สำคัญของศิลปะสุโขทัยเลยค่ะ
พอพูดถึงยุคสมัยแล้วน่าสนใจมากครับ แสดงว่าพระพุทธรูปปางมารวิชัยที่เราเห็นในแต่ละวัด ซึ่งสร้างกันคนละยุคสมัย ก็จะมีหน้าตาและรายละเอียดไม่เหมือนกันเลย
ไม่เหมือนกันเลยค่ะ และการเปลี่ยนแปลงนั้นก็สะท้อนความคิดความเชื่อ แล้วก็ค่านิยมของผู้คนในยุคนั้นๆ ได้เป็นอย่างดีเลย
งั้นเรามาลองไล่เรียงกันดูหน่อยดีไหมครับ เริ่มจากยุคแรก ๆ อย่างเชียงแสน ที่บอกว่านิยมท่าขัดสมาธิเพชร ลักษณะอื่น ๆ เป็นอย่างไรครับ
ศิลปะเชียงแสนยุคแรกหรือที่เรียกว่าแบบสิงห์หนึ่งนะครับ จะมีลักษณะเด่นคือพระวรกายจะอวบอิ่มสมบูรณ์ พระพักตร์กลมสั้น พระขนงโก่งเหมือนคันธนู มีพระรัศมีเป็นรูปดอกบัวตูม ทั้งหมดนี้สื่อถึงพลังอำนาจ ความศักดิ์สิทธิ์ และก็ความมั่นคง
แต่พอมาถึงยุคสุโขทัยนี่คือเปลี่ยนไปคนละเรื่องเลยนะครับ จากที่ดูบึกบึนทรงพลังในศิลปะเชียงแสน กลายเป็นอ่อนช้อยงดงามมาก เกิดอะไรขึ้นในช่วงนั้นครับ
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ สมัยสุโขทัยถือเป็นยุคทองของพุทธศาสนานิกายเถรวาทในดินแดนสยาม มีการตีความพุทธภาวะในเชิงอุดมคติมากขึ้น ศิลปินจึงพยายามสร้างสรรค์พระพุทธรูปให้มีลักษณะของมหาบุรุษครบ 32 ประการ
อ๋อ ตามที่ระบุไว้ในคัมภีร์
ใช่ค่ะ พระวรกายจึงสูงโปร่งขึ้น พระพักตร์รูปไข่ นิ้วพระหัตถ์ยาวเสมอกัน และที่สำคัญคือพระรัศมีเปลี่ยนจากดอกบัวตูมมาเป็นเปลวเพลิง สื่อถึงพลังแห่งปัญญา และการหลุดพ้นจากความเป็นมนุษย์โดยสิ้นเชิง
แล้วศิลปะอู่ทองที่อยู่คาบเกี่ยวระหว่างทวารวดีกับอยุธยาล่ะครับ มีเอกลักษณ์อย่างไร
ศิลปะอู่ทองจะดูขรึมแล้วก็เข้มแข็งมากค่ะ พระพักตร์จะค่อนข้างเหลี่ยม ขมวดพระขนงเล็กน้อย และมีเอกลักษณ์ที่ชัดเจนคือไรพระศก ที่จะเป็นกรอบรอบพระพักตร์ทำให้ดูเด็ดขาดจริงจังเหมือนนักรบเลยค่ะ
พอเข้าสู่สมัยอยุธยาเต็มตัว ผมมักจะเห็นพระพุทธรูปที่ทรงเครื่องแบบกษัตริย์ มีมงกุฎ มีเครื่องประดับต่างๆ ทำไมถึงเป็นเช่นนั้นครับ
นั่นเป็นแนวคิดที่เรียกว่าเชวราชา หรือธรรมราชาที่ได้รับอิทธิพลมาจากขอมค่ะ ในสมัยอยุธยาพระมหากษัตริย์ทรงมีสถานะเป็นสมมุติเทพ การสร้างพระพุทธรูปทรงเครื่อง จึงเป็นการสะท้อนแนวคิดว่าพระพุทธเจ้าทรงเป็นราชาเหนือราชาทั้งปวง
King of Kings
ใช่ค่ะ เป็นการยกย่องพระพุทธองค์ให้สูงส่งที่สุดในระบอบความเชื่อแบบนั้น
จนกระทั่งมาถึงสมัยรัตนโกสินทร์รูปแบบก็เปลี่ยนไปอีกครั้ง โดยเฉพาะในสมัยรัชกาลที่ 4 ใช่ไหมคะ ที่พระพุทธรูปดูมีความสมจริงมากขึ้น
ใช่ค่ะ ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว มีการปฏิรูปพุทธศาสนาครั้งใหญ่ ให้สอดคล้องกับหลักเหตุผลและวิทยาศาสตร์มากขึ้น พระองค์ทรงมีพระราชดำริให้สร้างพระพุทธรูป ให้มีลักษณะใกล้เคียงมนุษย์จริง ๆ จึงไม่มียอดแหลมบนพระเศียรหรือพระเกตุมาลาที่นูนออกมาอีก จีวรก็แสดงให้เห็นเป็นริ้วรอยเหมือนผ้าจริงเลยค่ะ
น่าทึ่งน่าครับ แค่พระพุทธรูปปางเดียว แต่บอกเล่าเรื่องราวการเปลี่ยนแปลงทางความคิดและสังคมของคนไทยได้ยาวนานหลายร้อยปีเลยทีเดียว
และยังมีอีกองค์ประกอบหนึ่งที่น่าสนใจมาก ในงานศิลปะเกี่ยวกับฉากมารวิชัยของไทยโดยเฉพาะ คือภาพพระแม่ธรณีบีบมวยผม
อืม
ซึ่งภาพนี้ไม่ปรากฏในคัมภีร์ของอินเดียหรือลังกานะคะ แต่เป็นจินตนาการสร้างสรรค์ของศิลปินในภูมิภาคอุษาคเนย์เพื่อทำให้การตอบโต้ฝ่ายอธรรมเห็นเป็นรูปธรรมและชัดเจนยิ่งขึ้น
เป็นการเพิ่มตัวละครสำคัญเข้ามาในฉากเพื่อให้เรื่องราวสมบูรณ์ขึ้นในความรู้สึกของคนดูสินะครับ
ใช่ค่ะ มวยผมของพระแม่ธรณีเปรียบเหมือนคลังเก็บบุญบารมีที่มองไม่เห็น และการบีบให้น้ำหลั่งออกมา ก็คือการเปลี่ยนพลังแห่งความดีจากนามธรรม ให้กลายเป็นรูปธรรมที่ทรงพลัง สามารถชำระล้างสิ่งชั่วร้ายให้หมดไปได้จริง
พอได้เจาะลึกเรื่องราวทั้งหมดนี้ ตั้งแต่พุทธประวัติ ปรัชญาเบื้องหลัง จนถึงการตีความผ่านงานศิลปะ มันทำให้ผมมองการกระทำที่เรียบง่าย อย่างการชี้ลงดินเปลี่ยนไปเลยครับ มันไม่ใช่แค่การเรียกพยานอีกต่อไป แต่มีความหมายที่ลึกซึ้งกว่านั้น
ๆ ลึกซึ้งกว่านั้นมากค่ะ มันอาจการบอกให้เราอยู่กับความจริงในปัจจุบันอย่างมั่นคงดุจแผ่นดิน ในยามที่จิตใจถูกพญามารคือความฟุ้งซ่านและความหวาดกลัวเข้าโจมตี การกลับมาอยู่กับความเป็นจริงตรงหน้า คืออาวุธที่ทรงพลังที่สุด
เรื่องราวทั้งหมดนี้ทำให้เราเห็นว่ามารวิชัยไม่ใช่แค่พุทธประวัติที่เกิดขึ้นครั้งเดียวแล้วจบไป แต่เป็นเหมือนแผนที่สำหรับการต่อสู้ภายในใจของเราทุกคน ทุกครั้งที่เราเผชิญกับความโลภความโกรธ หรือความกลัวในใจของเรา นั่นก็คือพญามารในเวอร์ชั่นของเราเองคำถามที่น่าคิดก็คือ ในวินาทีที่สำคัญที่สุด เราจะเอาชนะมันด้วยการโต้เถียง หรือจะทำเหมือนพระพุทธองค์ คือแค่วางใจให้นิ่ง แล้วชี้ลงไปที่ความจริงตรงหน้า
สำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อน
ไว้พบกันใหม่กับการค้นพบครั้งหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ